ขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมกับความสำเร็จของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การบริหารงานของนายมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคม ที่ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ การบริหารจัดการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดดีเด่น ผลงานยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของภาคใต้ และอันดับสองของประเทศ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ประจำปี 2559 กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ร่วมพัฒนาชาติด้วยการกีฬา
กีฬาเมืองคอนในช่วงเบรกที่ 2 ครับ อย่างที่บอกกับท่านผู้ชมไปเหมือนเช่นเคยนะครับ เรามีรายการมวยศึกมวยปูนเสือสัญจรบวกเขตเพชรเจ็ดสีนะครับ โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช และสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครศรีธรรมราช เราได้จัดมวยเพื่อการกุศลเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2560 ณ สนามมวยชั่วคราวสนามหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็เรา นำเทปให้ท่านผู้ชมได้รับชมสำหรับผู้ที่พลาดชมในรายการในวันนั้นนะครับ ซึ่งเป็นมวยคู่ที่ 4 ในรายการนะครับ เป็นการชกกันระหว่างปืนกลเล็กนครศรีนะครับ กับนักมวยรูปหล่อครับฉัตรชัยปีเกแสนไทยมวยไทยยิมนะครับ คู่นี้จะดูเดือดร้าวใจขนาดไหนนะครับให้ท่านผู้ชมติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
เรามาฟังประวัติของมวยคู่นี้กันก่อนนะครับ ปืนกลเล็กนครศรี อายุ 21 ปี จากปากพยูนพัทลุง มีคุณเล็กนครศรีคุณเอกปัตตานีครับทีมงานหัวหน้าคณะผู้จัดการก็คือคุณชูทางด่วน คู่นี้เคยชกกันมา2 ครั้งแล้วนะครับ แต่ละครั้งนี่โอ้โหต้องบอกได้เลยว่ามันคาใจครับ วันนี้จะคาใจอีกหรือเปล่าต้องพิสูจน์กันครับ ชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม อายุ 19 ปี จากทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช มีทางด้านพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพเป็นทั้งผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะ ชื่อเดิมเขาคือเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพ แต่ปัจจุบันเป็นชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ชนะคะแนนปืนกลเล็กนครศรี ที่ ลุมพินีและก็ที่อตก 3 นนทบุรี วันนี้มาดูกันแล้วครับว่า ทางด้านปืนกล จะถอนแค้นหรือว่าจะโดนเพิ่มแค้นครับ
ครับ ครั้งที่สองหรือว่าเจอกันมา3 ครั้งแล้วนะพี่แกนะ รู้สึกจะเจอกันมา3 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่4 นะครับ
ครับ ก็สู้กันมาหลายครั้งฮะแต่
หลายครั้งนะฮะ
ว่าผมจำภาพล่าสุด2 ครั้งสุดท้ายนี่มันคาใจครับ
คือเจ้าปืนกลนี่แพ้2 ครั้งล่าสุดนี่แพ้แบบกลับมานี่นอนไม่หลับ
ครับ ที่อตก3นนทบุรีช่องนาว26ถ่ายทอดสด
ไฟแรกนี่เจ้าปืนกลเคยชนะที่ช่องนาวมานะครับพลิกวันนั้นนี่ประมาณแม่10
ครับ
21เลยนะครับพลิกชนะมาแล้วก็แก้มือกันใหม่นะครับก็ เจ้าปืนกลนี่แพ้แบบคาใจนะครับก็บอกว่าคาใจเลยวันนั้น แต่ว่า2 ครั้งหลังนี่แพ้นะฮะปืนกลนี่แพ้ เจ้าชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ก็ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
ครับ
เพราะว่าชกที่ภาคใต้ด้วยกันนะชกที่เมืองนครศรีธรรมราช
ครับ ฝ่ายแดงนี่ ก็ จากปากพยูนนะครับพัทลุง
โอ้
น้ำเงินครับ
มุมแดงนี่คุณเอกปัตตานีเนาะ
ครับ
ถอดมงคลเนี่ยฮะจัดรายการใหญ่วันที่5ด้วยฮะ
ครับ
ที่ยะลา
ครับ
หนึ่งในทีมที่
พรไมเว
ฮะ
เป็นทีมงานของคุณพรไมเวนะครับวันที่5มุมน้ำเงินพี่คม
ครับ
ครับพันตำรวจโทสิทธิชัยเทียนโพครับ
ครับนี่ มาถอดมงคลให้กับเจ้าชัดชัยพีเคแสนชัยหรือเมื่อก่อนชื่ออะไรนะพี่คม
ครับ เจ้าเพชรเจ็ดสี
เจ้าเพชรเจ็ดสี
สอเทียนโพ
ครับ
นี่แหละครับ
นี่สารวัตรออสนี่มาถอดสายมงคลด้วยตัวเองเลยครับมุมเงินนี่
ครับ ก่อนหน้านั้นท่านอยู่กรุงเทพ
นี่ ครับ
ย้ายมาอยู่ภูเก็ตและปัจจุบันอยู่ชุมพรอยู่หลังสวน
ครับ
ครับ
ชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจนะครับ
พงศักดิ์เป็นละม่อมครับชี้ขาดบนเวที ยกที่หนึ่ง
ครับ ก็ผมได้มีโอกาสได้คุยกับเจ้าปืนกลเล็กนครศรีบอกน้าเป็ดไฟนี้นี่ ผมซ้อมดีเหลือเกินพี่แกะ นะซ้อมดีมากนะครับมีโอกาสได้พูดคุยวันนั้นไฟนี้นี่
ครับ
ใครที่เสีย2 ไฟล่าสุดนี่เอาคืนได้คืนนี้
<laughs>
<laughs> ชาวปืนกลบอกเอาคืนได้ <laughs> ชาวปานเมืองคอนบอกแม่จริงหรือเปล่านะฮะนี่ได้คุยกับเจ้าปืนกล
ครับ
นะครับ
เขาบอกสองครั้งสุดท้ายมันคาใจฮะใช้คำนี้ฮะ
คาใจครับ คาใจ
ไม่บอกว่ามันคาใจตรงไหนเรื่องอะไรแต่บอกคาใจครับ
มันคาใจ แล้ววันนี้นี่ เซียนเอกปัตตานีนะครับในหนึ่งในทีมงานผู้สนับสนุนปืนกลเล็กนครศรี
ครับ
นะครับจริงๆอีกท่านหนึ่งนะครับคุณชูทางด่วนแต่วันนี้คุณชูไม่ได้มานะครับก็มีเซียนเอกปัตตานีนะครับปัจจุบันนี้ก็ทำมวยหูครับ
ครับ ครับ
เอกปัตตานีเซียนเอกปัตตานีก็
ก็
ใช้บริการก็ได้พี่แกะ
ขอกำลังใจด้วยครับวันที่5นี้ฮะ ไปเชียร์ไปชมมวยที่สถาบันการพละศึกษาสนามมวยชั่วคราวสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลาครับ
นี่ครับ ยะลาพี่แกะไปด้วยนะ
ผมยัง
<laughs> ยังไง นะฮะ
ไม่มั่นใจครับ
ยังไม่มั่นใจนะแต่ว่าพี่แกะไปฮะผมคิดว่าไปครับก็ศึกดาวรุ่งเมืองยะลานะครับบวกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์การกุศลนะครับ5 เมษายนนี้นะครับก็ดู5คู่เอกครับมีสายฝนรัตนพานุกับ เจ้าวีรชาติสบุญราศีนะครับ
โอ้แชมป์ปูเสือเลยนะสายฝนคนล่าสุด
มีครับ มีเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์กับกุหลาบดำสจเปียกกุหลาบดำนี่ได้
โอ้ เชื่อสามารถ
เสื้อสามารถล่าสุดมานะครับ
ครับชนะ7 ครั้งติดต่อกันที่ช่องเจ็ดสี
ครับ แล้วก็มี ชัดชัยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมกับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับแล้วก็มีเพชรสมิลา เกียรติเจริญชัยกับกาก้าแปะมินบุรีแล้วก็คิงเกียรติเจริญชัยกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับนี่5คู่เอกนะครับในวันที่5 เมษายนนะครับ
เอาละครับ นี่เป็นรองคู่เอกแล้วครับ ปืนกลเล็กนครสีแดง ชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับมุมน้ำเงิน
ครับ
เป็นไงฮะพี่คม
โอ้โห
เสียงดังอื้อนี่คืออะไร
วันที่15เด็ดกว่านี้ครับคนถือ
เลยฮะ
ครับ
ป้ายบอกยกนี่
เลยฮะ
ครับอุบไตไว้ก่อนแต่บอกว่าเด็ดกว่านี้ครับ
ครับ
<laughs>
ถ้าเป็นเพลงแล้วก็ยิ่งฟังมันก็ยิ่งเข้าหูว่าเพราะแต่ถ้าเห็น
นะ เอาเดี๋ยวซาวต้องเปลี่ยนใหม่นะ
ถือป้ายนะยิ่งมองยิ่งก็แลว่าภาษาทาง
ทางใต้
นี้เขาเรียกว่ายังไงฮะสวยอ่ะ
โรสวยสวย
อ๋อ
กับสวย <laughs> งามงาม
<laughs> ยกที่สองครับ ปืนกลเล็กนครศรี
นี่จากปากพยูนครับ
แดงครับ
พัทลุง น้ำเงินนี่ทุ่งใหญ่ใช่ไหมพี่แขกทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งก็จากทุ่งใหญ่นะคู่เอกศักดิ์ชัยน้อยนี่ก็มาจากทุ่งใหญ่
ครับ โอ้ อะ วันนี้ลูกหลานพี่น้องชาว นครศรีธรรมราช รวมทำศึกหลายคนแล้วต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งนครศรีธรรมราชครับท่านมโนชเสนพงศ์ ที่ ขับเคลื่อนให้รายการมวยดีๆอย่างนี้ให้กับพี่น้องได้ชมกันครับ ต้องยอมรับว่าท่านเสียสละอย่างใหญ่หลวงเลยครับ
โอ้
ทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์
ครบเลย
รวมพลัง บริษัทห้างร้านเอกชน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับรายการมวยวันนี้
ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณป๋าชุนนะพี่แกแม่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนี่โอ้โหรายการมวยของป๋าชุนนี่
ครับ นี่
ในกรุงเทพนี่หลายรายการนะพี่แกนะ
ครับ
กว่าจะสลับมวยให้พี่น้องได้ชมกันนี่โอ้โห มันไม่ใช่ง่ายๆนะพี่แกนะครับบางครั้งบางคราวนี่ก็ต้องเข้าใจนะครับในส่วนของตรงนี้เพราะว่าโอ้โหมีถ่ายทอด
ครับ
ช่องนาวนี่ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์
ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ช่อง 7แล้วลุมพินีอีกโอ้
ครับ
วันนั้นนี่มวยแต่ละคนนี่ต้องบอกว่ารายการนี่รออยู่ทั้งนั้น
ครับ
นะครับ แต่ว่าเพื่อพี่น้องชาวใต้นี่ป่าชุนก็ต้องจัดให้นะ
สนับสนุนเต็มที่เลยครับ
ครับ ขอไปก็ต้องจัดให้ครับเมื่อขอก็ต้องสนองตอบนะครับ
การเรียกว่า14จังหวัดภาคใต้นี่โปรโมเตอร์ชุดนี้สนับสนุนทุกรายการแล้วครับ
ครับ
จัดทุกครั้งก็พี่น้องแฟนมวยให้กำลังใจหนาแน่นอบอุ่นทุกครั้งครับ
แล้วถ้าไม่ติดภารกิจนี้ก็แกก็จะมาตลอดนะ
ครับ
จะมาดู ฟอร์มของ นักมวยในรายการด้วยนะครับ ต่อยได้ถูกอกถูกใจ พี่น้องแฟนหมัดมวยหรือเปล่าคุ้มค่าตั๋วที่พี่น้อง ซื้อเข้ามาหรือเปล่า
บนเวทีครับยกที่2แล้วครับ
นะครับ
ชัดชัยเบียดกระชับพื้นที่ไปใกล้ๆช้าๆปืนกลนี่ ว่ากันว่าแกเป็นมวยประเภทเก่งยก4จริงหรือเปล่า
ส่วนมากแล้วชอบฉายยกสี่
<laughs> แต่พลาดก็พลาดยก4ด้วย
<laughs> บ่อยฮะ
ครับ
ฉายยกสี่แล้วก็พลาดยกสี่บ่อย
แต่มวยนั้นสำคัญทุกยกนะ
ครับหมดยกที่สองครับนี่พี่เลี้ยงมุมแดงนี่ครับนี่ดีไซน์ครับดีไซน์ราชานนท์นะครับมาเป็นพี่เลี้ยง น้องปุ๊กปิ๊กบอกพี่คมเบอร์โทรไม่ต้องเอาเบอร์ห้องไปเลย อย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> เอาพี่คมมีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับเอาเลยฮะ
หาเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นะครับเอาละครับพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง
ดูครับว่ายกที่3แล้วครับยกครึ่งทางมวยคู่นี้เคยชกกันมาเกมจะเป็นยังไงครับยกครึ่งทางปืนกลแดงน้ำเงินชัดชัยตามต่อครับคุณแกะทราชครับ
ว่ากันยกที่3ฉัตรชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพ มุมน้ำเงินฝ่ายแดงนี่ปืนกลเล็กนครศรี แม่ ต้องบอกว่าไม่ต้องอ่านใจกันมากไอ้น้องนะเจอกันมา3 ครั้งแล้ว ไม่ต้องบอกว่าจำกลิ่นสาบตัวกันได้หมดแล้วครับ นะ ขนมีกี่เส้นนี่จำก็ได้หมดแล้วเพราะนั้นไม่ต้องอ่านใจกันมาก วันนี้นี่มาเจอกันเวทีเป็นกลางเลยครับ
ครับ
นะเปิดโอกาสให้เจ้าปืนกลได้ล้างตานะสับเจ้าฉัตรชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ก็ต้องดูกันชิงไหวชิงพลิบชิงจังหวะกันอีกครั้งหนึ่งครับมวยคู่นี้นี่
เอาเปิดเกมฉัตรชัย อาวุธถนัดของแกก็แหม่หมัดแหละครับ เอาไว้ใจเจ้าปืนกลนี่ไปล้อเล่นกับ เจ้าฉัตรชัยไม่ได้ ไปลอยหน้าลอยตาเป็นลำตัดแม่ประยูนนี่ไม่ได้ครับปืนกล
ก็คงจะรู้พิษสงแล้วครับปืนกลเล็กนครศรีนี่ แพ้มาแบบคาใจ วันนี้จะหวังมาล้างอายโดยเฉพาะครับจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านี่ก็ต้องตามกันต่อครับ
นี่3 ครั้งนะฮะเจอกันมา3 ครั้งนี่ครั้งแรกวันนั้นนี่พลิกครับพลิกพี่คมวันนั้นนี่โอ้หลายช่วงตัวครับฉัตรชัยเป็นต่อวันนั้นนี่ ยก4นะครับยก4 นี่เจ้าปืนกลฉายวันนั้นนะครับแม่เกี่ยวลูกนี้สวยครับ
โอ้ย นี่ถ้าชิงดำแล้วก็เรียบร้อยครับช้อยเก็บฉาก
ปืนกลบอกไม่เท่าไหร่ นะฮะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
โอ
แล้วก็ด้านหลังผู้บรรยายนะครับ
้
ต้อนรับน้องเดียเกียรติเพชรด้วยนะครับเรียกว่าคุณเดียเกียรติเพชรนะครับนี่ ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นี่กับการสรรสร้างคู่มวยนะครับให้พี่น้องได้ชมทางหน้าจอทีวีเนี่ยครับสับคุณเดียเกียรติเพชรนะพี่แก่นะ
กับช่องนาว 26 ต้องยกให้เขาแล้วครับ
ครับ
ทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์หรือเดียเกียรติเพชรกำลังแรงครับตอนนี้
ครับ
คนหนุ่มรุ่นใหม่
คนหนุ่มรุ่นใหม่ต้องส่งเสริมอ่ะพี่แก่
เรต กับเรตติ้งสูงมากครับนาว 26 ผลงานของเขาแล้วครับเดียเกียรติเพชร ยกที่ 3 แล้วครับปืนกลยังเป็นฝ่ายถอย โอ้โหเข้าไปสับศอกครับ
เอา
เดี๋ยวแตกหรือยัง
แคบ
ไม่แตกเสียบเข้าโอ้โหมาพร้อมเสียงระฆัง
คืนด้วยซ้าย แม่ระฆังหมดยกพอดีครับ คู่ต่อไปเหรอ โอเค ครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับยกที่ 4 ผ่านพ้นไป 3 ยก ปืนกลเล็กนครศรีทางด้านมุมแดงน้ำเงินนี่ชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม นี่ครับนี่ ในทีมงานของเสียแขกนะเสียแขก PK
ก็ย้ำแล้วครับ5
คุณ
เมษายน ที่สนามมวยชั่วคราวสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา ไปชมมวยดีครับวันที่ 5 ให้กำลังใจกันครับ รายการใหญ่อีกนัดหนึ่ง ยกที่ 4 เป็นรองคู่เอกครับปืนกลแดงน้ำเงินชัดชัย
แล้วก็ คืนพรุ่งนี้นะครับพี่น้องแฟนหมัดมวยก็ไปดูมวยดีกันได้ครับที่อบต.คลองเฉลิมนะครับอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็มีมวยดีให้กับพี่น้องได้ชมกันนะครับ แฟนมวยเดินสายเซียนมวยเดินสายก็ไปชมกันนะครับคืนพรุ่งนี้เอาเปิดเกมชัดชัย เจ้าปืนกลก็แม่ยกสี่นี่พี่แกบอกเป็น แม่
ก็เป็นยกเก่งของเขาฮะ แล้วก็เป็นยกที่เขาพลาดเหมือนกันกับยก 4ครับ
<laughs> โอ้ดักแทงด้วยซ้ายชัดชัย แทงด้วยขวาคืนอ้าว หมุนมาตีด้วยซ้ายปืนกล
ชัดชัยก็พยายามเร่งเกมเหมือนกันยก 4เดินเข้ามาครับ จังหวะขวางสลับ ติดเชือกครับแต่ไม่เชือกไม่มีเชือกในหงายท้องครับ
ดันหน้าไว้ขวางหน้าไว้ปืนกลกดลงมากดลงมา แม่แต่ยังไม่ตี
ชัดชัยพยายามบี้พยายามฟัดรัดล็อกเพื่อให้ทางด้านปืนกลนั้นยุบให้ได้ครับ
ทีมงานแทงด้วยซ้ายปืนกล ชัดชัยจับในจับในหมุนหมุน ตีด้วยขวาเอาพอได้พอได้คืนด้วยซ้ายปืนกล เอา กรรมการพงศักดิ์บรรละม่อมบอกมาเจอกันกลางเวทีไอ้น้อง หุกซ้าย
ฮุกซ้ายครับ พยายามเปิดด้วยหมัดครับชัดชัย
เอา ดันหน้าไว้ปืนกล ยังออกอาวุธไม่ถนัดสำหรับฉัตรชัย ถีบซ้ายไว้ปืนกลแทงด้วยซ้าย แล้วกดแขนไว้ครับ กรรมการพงศักดิ์แยกออกมา เอา หมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่
ขอบคุณ IPM ครับนะครับช่องโชว์ใต้ ที่มาบันทึกการแข่งขันนะครับ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับรายการนั้นนี้นะครับ แล้วก็จะไปถ่ายทอดสดรายการวันที่ 15 เมษายนครับโรงเรียนวัดบางใหญ่นะครับให้พี่น้องได้ชมกันตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป นะครับ
ครับพี่คมรายการวันที่ 15 นี้ก็ฝากพี่น้องนะครับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนเช่นเคยนะ
ครับ
รายการฟรีครับที่วัดบางใหญ่นะครับนี่ของอบต.บางจากนะครับพี่น้องแฟนบัตรมวยก็
ครับ
ไปชมกันนะครับวันที่ 15 นะครับชมฟรีครับชมฟรีที่วัดบางใหญ่ครับเอ้าพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง 3 นาทีสุดท้าย ก็ยังบอกไม่ได้ทายไม่ถูกครับพี่คมเอา3 นาทีพี่แกะ เปิดเกมเหมือนเช่นเคยครับฉัตรชัย
ครับ เอาเร่งเต็มที่เหมือนกันครับชัดชัยน้ำเงิน
โอ้ มอนยันหลักลูกนี้ หงายหลังตึงเลยครับสำหรับฉัตรชัย
โดนลูกเมื่อสักครู่เข้าไปในจะเสียหายหรือเปล่าก็ชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
แม่ แม่ทีมงานครับเซียนเอกปัตตานีนะครับ น้องเบนแม่ เซียนเอกบอกคุมไว้คุมไว้ แต่ว่าเจ้าปืนกลนี้จะคุมได้หรือเปล่าอ้าวอ้าว อ้าวลูกนี้ก็บอกขุนยักษ์พานางนะพี่คมนะ
เอาลงบ้างเอา
ครับ
พาไปทิ้งเอายังเดินต่อ ฉัตรชัย แทงด้วยขวาปืนกล แทงด้วยขวาคืน แทงด้วยซ้ายเอาติดอยู่ที่มุมระฆังกรรมการพงศักดิ์แยกออกมา
ไม่มีท้อไม่มีถอยครับชัดชัย
ตีอ้าว แม่ต้องบอกว่าเบียดกันคู่ขี้จริงๆพี่แก เจอกันมา3 ครั้งนี่อย่างที่บอกครับว่าโอ้โห มันคาใจทุกครั้งเลยครับ แทงด้วยขวาฉัตรชัยปืนกลยังไงโดนขวาอีกทีหนึ่งคืนด้วยขวาแทงด้วยซ้ายปืนกล นี่จังหวะฝีมือตั้งรับก็ปืนกลแล้วครับ ฉัตรชัยนี่เปิดเกมตลอดแม่ลูกนี้ครับกระตุกเสือโอ้สวยงามครับนี่ต้องฝึกฝนแล้วครับลูกอย่างนี้พี่คม
เข้ามาสู่ช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
แม่รวบล่างเลยครับหมดยกที่5ยกสุดท้ายครับปรบมือดังๆสักครั้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูครับกรรมการพงศักดิ์เป็นละม่อมครับรวบรวมใบคะแนนจากกรรมการด้านล่างนะครับ3ท่าน นะ หันไปทาง มุมแดงครับ ปืนกลเล็กนครศรีครับเอาชนะคะแนนฉัตรชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปเมื่อชกกันครบ5ยก สรุปคู่นี้ครับ4ครั้งนี่ชนะคนละ2ครั้งพี่คมนะเดี๋ยวต้องมีภาคต่อไปแหละครับมันต้องตัดสินนะว่าภาคต่อไปใครจะชนะนะครับ
ครับ
รายการกีฬามังกรเวลาหมดครับเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับร้านอาหารคุ้มท่าช้างนะครับ บริษัท YC Engineering and OA จำกัดนะครับแล้วก็ตาลคู่รีสอร์ทที่สนับสนุนรายการกีฬามังกรมาโดยตลอดครบ1ปีแล้วนะครับรายการกีฬามังกรพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับเวลาเดิมครับผมยุทธการรัตนมาศขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเวลาเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมกับความสำเร็จของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การบริหารงานของนายมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคม ที่ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ การบริหารจัดการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดดีเด่น ผลงานยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของภาคใต้ และอันดับสองของประเทศ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ประจำปี 2559 กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ร่วมพัฒนาชาติด้วยการกีฬา
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมาโนช เสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินกีฬาว่ายน้ำภาคใต้ ขอเชิญชมและเชียร์ การแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์ประเทศไทยโซนภาคใต้ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2560 ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2560 ณ สนามสระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช